สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Esport นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานเลยนะ คันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยคันนี้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะสำหรับป้ายทะเบียนนะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่คควาย เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะคะ ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ กระจกมองข้าง ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกเอกลักษณ์เด่นของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้อ่าเดี๋ยวณัฐแถมฟิล์มให้รอบคันเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับณัฐนะคะ เดี๋ยวณัฐแถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่เพียง หกหมื่นแปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากนะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ของเรานะคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์นะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะแอร์เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะ สวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ข้อดีของเบาะหนังเลยก็คือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือการระบายความร้อนเนี่ยอาจจะระบายช้านิดนึงเนาะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะเพชรยนต์คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดต้องรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่ชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะสำหรับอันติสนะ คันนี้นะคะสวยมากนะคะ ลูกค้าปีใหม่ไมล์น้อยชุดแต่งรอบคันนะนี่ ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะคะ สเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S Esport นะคะ คันนี้ตรงสปอยเลอร์ก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลย โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้า กว้างๆเลยนะบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งเลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะ โครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตนะคะกลมๆให้เห็นเด่นชัดเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมนะคะ ใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ หัวน็อตด้านหลังเดิมๆนะ ขอบยางนะคะ จิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้า นี่ขอบยางเดิมๆจิกไปเห็นรอยเล็บนะคะ บอดี้ด้านหลังจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะ คุ้มค่านะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ลูกค้าปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยด้วยนะคะคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ภาษีของรถนะหมดมกราปีหน้าเลยนะคะ ภาษีมกราปีหน้านะ กระจกบานหน้านะคะ กระจกเดิมโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะ คันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาดสี่สูบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปนะจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมการันตีให้เลยนะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ ลูกค้าคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลย คันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้านะคะ ตรงฝากระโปรงมีอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางนะเดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ กับรถคันนี้นะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Esport นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง ห้าแส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่เพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่านะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ